สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอต้มยำโป๊ะแตกครับ เป็นต้มยำแบบน้ำใสสดน้ำคล่องคอ หอมใบกะเพราและพริกทอด เริ่มกันเลยครับ วัตถุดิบหลักของเราวันนี้มีกุ้ง หอยแมลงภู่ ปูม้า และปลาหมึกครับ เครื่องต้มยำและเครื่องปรุงตามภาพครับ ใบกะเพราและเห็ดฟาง ตั้งน้ำเปิดเตาพอเริ่มเดือดใส่เครื่องต้มยำลงไปครับ จนน้ำเดือดและส่งกลิ่นหอมใส่ผงปรุงรสลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ของทะเลครับ มีปูม้า ปลาหมึกครับ หอยแมลงภู่ ปิดท้ายด้วยกุ้งครับ ของทะเลอย่าลืมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาต้มต่อไปจนเดือดครับ พอเดือดแล้วเติมเห็ดฟางลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ใส่พริกขี้หนู ผักชีฝรั่ง และใบกะเพราครับ ปิดเตาเติมน้ำมะนาวครับ ใส่พริกขี้หนูทอดเพิ่มความหอมครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ